สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบีมรถครอบครัวนะฮะกลับกันมาอีกแล้วกับผมนะครับบีมเพชรยนต์นะครับผู้การฝ่ายขายประจำบริษัทเพชรยนต์นะฮะวันนี้มารีวิวในช่วงของแดดตอนเย็นพอดีนะครับนะฮะประมาณ4:30นะฮะสำหรับที่บริษัทเพชรยนต์นะผมอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะซอยเสรีไทย 68 แยก1นะครับมีนบุรีกรุงเทพนะฮะนะครับใครสนใจเข้ามาดูรถได้นะที่นี่นะครับแล้วก็ฝากช่องทางการติดต่อไว้หน่อยนะครับเบอร์ผมด้านล่างนะ0932699898 เบอร์นี้ add ไลน์มาได้เลยนะครับนะ add เบอร์นะพี่นะครับเพิ่มเพื่อนผ่านเบอร์โทรศัพท์นะครับผมนะฮะไม่ใช่ ID นะครับถ้า ID จะไปเจอภาษาจีนนะครับสำหรับคันนี้นะครับรถขายดีหนึ่งรุ่นนะสำหรับบริษัทเพชรยนต์นะครับวันก่อนขายไปแล้วนะครับ1คันนะครับทะเบียน 3092 นะฮะกรุงเทพมหานครนะสำหรับ Black Top นะท็อปสุดสุดตารางนะครับผม 2.8 TRD Sigma 4 นะครับขับ 4 นะปี 2019 นะครับต้องขอขอบคุณคุณลูกค้าผ่านช่องทาง YouTube ช่องนี้ด้วยนะครับผมนะฮะขอบคุณคุณลูกค้าจากทางจังหวัดตากนะอำเภอพบพระนะครับผมได้คันนี้ไปนะซื้อสดไปเลยพี่วันนั้นมารับรถไปแล้วนะครับนะฮะมาวันเดียวด้วยนะฮะต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับได้ขับ4ไปเลยนะครับก็ได้มีโอกาสพูดคุยกับทางคุณลูกค้านะครับก็ พื้นที่นะอำเภอพบพระส่วนมากจะเป็นภูเขานะฮะก็ได้ตัว Sigma 4 ไปผมว่าก็คุ้มเลยแหละ นะครับเหมาะกับพื้นที่เลยนะครับสำหรับคันนี้นะฮะอีกหนึ่งคันนะครับนะฮะเข้ามาเหมือนกันเลยนะครับเข้ามาแล้วก็อยู่ระหว่างการปรับสภาพนะตอนที่คันนั้นขายไปนะคันนี้อยู่ระหว่างการปรับสภาพคันนี้ต้องบอกว่าเลขไมล์เพียงแค่100,000 กับ 9,000 โลนะครับเนี่ย Sigma 4นะพี่นะ TRD เนี่ยท็อปสุดสุดตารางแล้วพี่ออกห้างอยู่1,769,000 บาทนะครับนะเพชรยนต์ขายอยู่ที่ราคาเท่ากับคันนั้นเลยนะครับ1,029,000นะครับใครสนใจให้ไวเลยนะพี่นะครับให้ไวนะสำหรับรถที่เป็นพวก Limited Edition แบบนี้นะครับนะอนาคต Rare Item แน่นอนนะฮะสวยจริงๆพี่คันนี้นะครับเหลี่ยมมุมสันไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะครับนะเป็นรถบ้านมือเดียวนะคันนี้นะครับออกกระทาง โตต้า ลิสซิ่งนะครับอ่ะนะครับคิดนานหน่อยนะครับเป็นรถของผู้หญิงใช้ด้วยนะครับคันนี้นะฮะสวยจริงๆเดี๋ยวไปดูรายละเอียดของตัวภายในกันนะครับผมให้ดูรอบนอกก่อนนะครับภายในภายนอกหรือว่าโอเคนะครับสภาพมีเกิน 90 แน่นอนนะครับไฟโคมไฟเดิมๆไฟตัดหมอกนะครับผมแล้วก็ได้ทะเบียนนี้ไปเลยนะ6456นะครับ9หน้าอยู่นะครับ9กร6456สีขาวล้วนนะครับท็อปสุดสุดตารางของตัว Fortuner แล้วนะครับ Black Top พี่นะครับ รถสวยมากนะฮะ1,029,000นะครับโอเคเดี๋ยวไปดูในส่วนของรายละเอียดตัวรถเลยครับ มาต่อกันในส่วนของภายในกันนะครับนะฮะภายในคันนี้เข้าใจกันอยู่แล้วนะฮะว่าเป็นตัวเบาะหนังนะครับแล้วก็เป็นธีมดำแดงนะครับดำแดงถึงธีมของกุญแจด้วยเลยนะครับ แผงประตูด้านหน้านะครับนี่นะฮะไม่มีช้ำนะครับนะฮะเลขไมล์เพียงแค่109,000 โลเท่านั้นเองนะฮะนะครับรถบ้านมือเดียวด้วยนะครับในเล่มเป็นชื่อของผู้หญิงนะครับนะ สวยๆพี่นะฮะซีลกาวเรียงฝาเม็ดโอเม็ดอาร์คสวยๆนะครับไม่มีชนนะครับซีลกาวแล้วก็ตัวยางกันเสียงนะครับพี่ดูเม็ดอาร์คนะขึ้นเรียงขึ้นสวยเลยนะครับกระจกเดิมโตโยต้านะครับติดฟิล์มเรียบร้อยนะครับ soft touch เดิมๆนะครับอันนี้คือสีเดิมเลยนะครับสีเดิมเลยนะฮะไม่มีซีดนะครับนะฮะตรง stitching ของตัวเย็บนะฮะได้ต่างๆนะครับนะสม่ำเสมอไม่มีฉีกขาดนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็น gloss เงาๆนะครับกระจกขึ้นลงออโต้ทั้ง4บานนะครับ central lock พับกระจกไฟฟ้าปรับกระจกไฟฟ้านะครับแล้วก็แน่นอนนะตัวท็อปสุดนะครับผมได้ลำโพงของ JBL มานะครับตรงนี้เป็น tweeter ของ JBL นะครับคู่หน้าเป็นของ JBL ด้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็ตรงแผงนะฮะประตูด้านหน้านะครับมีลำโพงให้นะฮะขนาด กลางนะฮะขนาด 6 นิ้วนะครับนะฮะรวมลำโพงทั้งหมดของตัว JBL นะครับมี9นะฮะ9ตัวนะ ตัวสุดท้ายคือตำแหน่งด้านหลังนะตรงฝาท้ายนะตรงนั้นเป็นซับวูเฟอร์10 นิ้วนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะหลังจากนี้นะครับผมพี่ดูบอกก่อนนะครับนี่ ผมถ่ายในช่วงของกลางวันนะครับค่อนข้างแสงค่อนข้างดีเลยนะเปิดไฟเพิ่มไปหน่อยนะฮะ สวยจริงๆพี่นี่นะฮะโอ้โห ปรับไฟฟ้านะครับ6ตำแหน่งนะครับเลื่อนหน้าเลื่อนหลังเลื่อนขึ้นเลื่อนลงแล้วก็พับเบาะนะครับ ก็ต้องบอกว่าคันนี้เพิ่งเข้ามานะครับเดี๋ยวต้องไปล้างอีกรอบหนึ่งพี่นะครับเลขไมล์109,000นะครับพี่ดูนะฮะเป็นเบรกนะพี่นะครับนี่สวยๆนะฮะสภาพเดิมๆพี่ แก๊ปขึ้นลงนะครับนะฮะแล้วก็ตรงนี้นะตัว TRD นะครับผมยังไม่เอาพลาสติกออกเลยนะฮะ บันไดด้านล่างนะครับพี่ดูนะ นี่ไม่มีแตกไม่มีคดไม่มีงอนะ สภาพเดิมๆครับ ถือว่าใช้ค่อนข้างดูแลอยู่นะพวงมาลัยนะฮะ ตรงนี้เป็นคาร์บอน Kevlar นะครับด้านบนนะถูกต้องตามอัตลักษณ์ของตัว TRD เลยนะครับ cruise control มีมาให้นะครับแล้วก็พวงมาลัย multifunction นะครับมี ตรงนี้นะฮะเกียร์ paddle shift นะฮะบวกลบนะฮะสวยๆนะฮะตรงนี้ไม่มีช้ำนะไม่มีโดนเล็บเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับ push start นะครับของ TRD ปุ่มกดต่างๆนะครับอยู่ครบถ้วนนะครับเนี่ยแล้วก็รถช้ำไม่ช้ำผมอยู่ตรงนี้ก่อนเลยพี่นะครับนี่ปีกเบาะสมบูรณ์นะครับสมบูรณ์นะครับผมเนี่ยแสดงว่าผู้หญิงใช้นะฮะแล้วก็การขึ้นลงต่างๆนะครับค่อนข้างระมัดระวังเลยทีเดียวนะครับแล้วก็เลขอีกอย่างหนึ่งคือเลขไมล์น้อยนะใช้น้อยคันนี้นะครับนะปี 19 เลขไมล์แสนโลตกประมาณปีละ 20,000นะครับไม่ถึง 20,000 ด้วยนะครับพี่ดูนะ สวยๆนะตรงนี้เป็น soft touch นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ Auto Start Stop นะครับ Traction Control นะครับ Eco Mode Power Mode นะครับมีมาให้แล้วก็ในส่วนของชุดตกแต่งที่เป็นตัวคาร์บอน Kevlar นะครับตรงนี้สามารถวางแก้วได้นะฮะใส่ยติได้นะฮะจุดเชื่อมต่อต่างๆนะครับ Power Outlet นะครับ AUX USB นะฮะนะช่วยเหลือ Assist Downhill นะช่วยเหลือลงทางลาดชันนะพี่นะแล้วก็ที่สำคัญตัวนี้นะครับ Sigma 4 ต้องมีตัวนี้นะครับผมนะฮะเกียร์ขับ 4 นะเป็นลูกบิดนะครับ S2 นะครับ S4 นะครับ 4 Low 4 High นะถัดขึ้นมาด้านบนนะครับจะเป็นตัว Air Digital นะครับนะฮะปรับออโต้ได้นะฮะแล้วก็เครื่องเสียงนะฮะเป็นตัว JBL เลยนะกล้องถอยจอทัชสกรีนนะครับนะฮะสวยๆคันนี้มีเชื่อมต่อ T-Connect ได้ด้วยนะครับแล้วก็ระบบ Navigator นะครับโอเค เดี๋ยวขอสตาร์ทเครื่องแล้วกันนะครับมาครับ ผมขึ้นมาอยู่บนรถเลยนะครับมา 1 2 3 ไปครับ อ่ะเดี๋ยวดูในส่วนของหน้าจอนะฮะ หน้าจอนะครับนะฮะขึ้นมาแล้วนะครับนะถือว่าสวยเลยนะเนี่ยเลขที่ปรากฏนะครับเลขไมล์นะ 109,616 กิโลณวันนี้นะครับ ไฟไม่มีโชว์นี่นะนะครับ แล้วก็ในส่วนของสัญลักษณ์ ตรงเลขไมล์นะฮะตรงเรือนไมล์นะครับ ความเร็วนะ มีสัญลักษณ์ของตัว TRD นะครับ แล้วก็คล้ายๆเป็นผ้าคาร์บอนด้วยนะครับ สวยเลยทีเดียวพี่นะ เข้ากับตัวรถเลยครับธีมแดงดำนะครับ ตัวนี้ถือว่าถูกต้องตามอัตลักษณ์ด้วยนะครับ สวยจริงๆพี่นะครับ แล้วก็นี่นะในส่วนของเครื่องเสียง JBL นะครับนะ ผมมี SD card ให้นะครับนะมี SD card ให้เชื่อมต่อเรื่องของตัว T-Connect ต่างๆนะครับ มาดูกล้องถอยกันหน่อยครับ 1 2 3 มา อันนี้คือกล้องถอยได้ไหมนะครับ ถือว่าชัดนะ ฝาท้ายผมแหงนเปิดแหงนอยู่นะครับนะฮะมันก็เลยออกภาพเป็นอย่างนี้นะครับแต่จริงๆถือว่าชัดเลยพี่นะครับ ส่วนอื่นๆนะครับ ก็ตรงนี้เป็น soft touch นะครับ แล้วก็เป็นส่วนในส่วนของการเปิด cool box นะ มีสัญลักษณ์ของตัว TRD ด้วยนะฮะ นี่คือ cool box นะครับ เป็นในช่องรักษาความเย็นนะฮะ ไม่ถึงกับแช่เย็นนะฮะ แล้วก็เก๊เก็บของนะครับนะสมุดคู่มือการใช้งานอะไรต่างๆนะครับ ยังอยู่นะพี่นะครับ ถือว่าค่อนข้างเพียบพร้อมเลยคันนี้นะครับ คอนโซลสวยๆ ข้างหน้านะฮะ ด้านบนเป็น ลำโพงนะของตัว JBL ทั้งหมดเลยนะครับนะจุดขึ้นลงต่างๆนะครับ มีตัวห้อยโหนให้กระจกมองหลังนะครับนะฮะเป็นก้านตัดแสงนะพี่นะครับ แล้วก็ที่บังแดดนะครับนี่นะมีไฟให้มีกระจกให้นะครับผมนะฝั่งนี้นะที่ใส่แว่นนะครับนะฮะข้างในเป็นกำมะหยี่นะแล้วก็ฝั่งนี้นะฮะของฝั่งคนขับนะครับ มีกระจกให้ด้วยมีไฟให้ด้วยนะครับ ถือว่าค่อนข้างเพียบพร้อมนะ พี่ดูนะพลาสติกยังไม่แกะออกเลยพี่นะฮะด้านบนนะคันนี้เป็นรถบ้านนะครับ ต้องบอกเป็นรถบ้าน ด้านบนเพดานนะครับ ไม่มียันไม่มีขลานะ โอ้โหสวยจริงๆพี่นะ หัวเกียร์นะครับ เมื่อกี้ลืมให้ดูหัวเกียร์นะ ถือว่าโอเคนะครับ ไม่ช้ำนะพี่นะครับ ไม่ถือว่าช้ำนะ ค่อนข้างโอเคเลย แอร์เย็นนะครับ แอร์ค่อนข้างเย็นเลยฮะนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูกันต่อในส่วนของแถวที่2นะครับ เดี๋ยวผมขอปิดเครื่องก่อนปุ๊บ อ่ะมาต่อกันในส่วนของแถวที่2นะครับ พี่ดูเหลี่ยมคมสันไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะ สภาพค่อนข้างโอเคเลยคันนี้นะครับ แผงประตูนะฮะด้านหลังนะครับนะฮะพี่ดูนะ ฮะไม่ช้ำนะครับนะฮะ ใช้น้อยจริงๆพี่นะคันนี้นะครับเหมาะกับเลขไมล์นะฮะนะถือว่าเลขไมล์แท้นะครับ109,000 โลนะครับซีลกาวเดี๋ยวนักฝานะครับนะ ตัวยางกันเสียงนะครับแน่นๆไม่มีฉีกขาดนะครับสัญลักษณ์ตัว TRD นะกระจกเดิมโตต้านะครับกระจกเดิมโตต้าติดฟิล์มนะตรงนี้เดี๋ยวอาจจะต้องแก้ไขฟิล์มให้นะครับนะเดี๋ยวคุยรายละเอียดกันนะพี่นะครับ ตรงนี้ถ้ารับได้ผมก็ส่งมอบตามนี้นะครับนะฮะถ้ารับมอบ <laughs> ถ้ารับไม่ได้เดี๋ยวอาจจะมีค่าฟิล์มเพิ่มอีกนิดหน่อยนะพี่นะครับนะเพราะว่าเรา ราคานี้ถือว่าโอเคแล้วนะครับ เดี๋ยวคุยเรื่องราคากันก็ได้นะครับสเก็ตเพจ TRD นะครับ ตรงนี้จุดขึ้นลงต่างๆนะ สวยพี่นะ พรมได้เป็นตัวของ TRD แท้เลยนะฮะนี่ได้ของเขาเลย นะฮะถูกต้องตรงรุ่นนะครับนะจุดเชื่อมต่อไฟต่างๆนะครับนะตัวนี้ 100 วัตต์นะครับ AC 220 โวลต์ DC นะแล้วในส่วนของด้านบนนะครับนะฮะเพดานสวยๆพี่ไม่มียันไม่มีขลานะครับแล้วก็ด้านบนตรงนี้เป็นไฟนะฮะแล้วก็ในเรื่องของการปรับอุณหภูมินะฮะพัดลมนะครับของตัวแอร์ด้านหลังนะครับแอร์เป็นแอร์ราวด้านหลังยาวถึงแถว3เลยพี่นะครับนะฮะหลังคาสวยๆโล่งๆนะฮะเบาะแถว2นะครับอยู่ในสภาพโคตรดีเลยนะครับนี่เบาะ Fortuner นะครับนะฮะไม่ว่าจะเป็นรุ่นตัว 2.4 2.8 นะครับหรือว่าตัว TRD นะจะเป็นทรงนี้นะฮะนะต่างกันแค่สีแค่นั้นเองนะครับนะทรงจะเป็นนี่ firm firm นะครับนะฮะ firm firm ไม่นิ่มมากนะพี่นะ firm firm นะผมแน่นๆ firm firm นะฮะตรงนี้ที่พักแขนนะครับมีที่วางแก้วมาให้ด้วยนะอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะฮะคันนี้นะครับมานะฮะหัวหมอนสวยๆนะครับอ่ะการเข้าสู่แถว3นะครับมาครับ1 2 3ปึ๊บจังหวะเดียวขึ้นเลยนะครับแล้วก็เข้าสู่แถว3นะครับตรงนี้เป็นชิ้นส่วนที่น้องเดี๋ยวประกอบนะครับผมนะฮะอยู่ระหว่างการปรับสภาพนะครับนะฮะผมเอามารีวิวก่อนนะเบาะแถว2แถว3นะครับสวยๆพี่นะครับนี่นะพนักพิงสวยๆนะครับเบาะเป็น50 50ด้วยนะแล้วก็ ตรงนี้นะในส่วนของที่วางของต่างๆนะครับหน้าต่างนะสภาพสวยๆกระจกเดิมโตต้านะครับติดฟิล์มเรียบร้อยนะครับสภาพนี้เลยพี่นะด้านหลังเหมือนไม่มีคนนั่งเลยนะครับเบาะแถว3จะเป็นแบบแขวนนะสไตล์ของตัว TRD นะครับนะสวยๆล้อนะฮะเป็นของ Dunlop Grantek นะครับยาง Dunlop Grantek นะฮะเป็นตัว265 50 20นะครับผมล้อขนาด20นิ้วนะแล้วก็เป็นตัวของ TRD แท้เลยนะครับ20นิ้วนะครับด้านหลังเป็นดิสเบรกแล้วก็ด้านในนะเป็นสปริงของตัว TRD นะผม คันนี้ช่วงล่างโช้คสปริงนะฮะ set up มาใหม่นะตามสไตล์ของ TRD เลยซุ้มล้อสวยๆนะครับผมเนี่ยแล้วก็ตรงนี้นี่นะ ตัวคัสซีนะฮะมีเลขคัสซีสวยๆเนี่ยสวยจริงๆพี่คันนี้นะครับล้อไม่มีเบียดเลยนะอยู่ในสภาพดีนะครับล้อ20 นิ้วเป็นปี 2020 นะครับปี 2020 นะพี่นะคันนี้นะครับเดี๋ยวเปลี่ยนยางใหม่ให้นะครับใครซื้อรถคันนี้นะดูมาจากรีวิวนี้นะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนยางใหม่ให้นะฮะนี่ แล้วก็ด้านล่างนะครับยางอะไหล่นะฮะล้อเป็นลายเดียวกันด้วยนะ20 นิ้วนะครับแล้วก็ฝั่งนี้นะครับเจ้าของเดิมใส่ตัวกันรอยมาให้นะครับนะฮะจะผ่านการใช้งานมาหน่อยนะพี่นะครับแต่ไม่ต้องห่วงนะชิ้นส่วนเดิมยังอยู่นะครับแล้วก็ในเรื่องของตัวด้านหลังนะเนี่ยจุดขึ้นลงต่างๆนะครับนะถือว่าสวยนะพี่นะครับมีโดนบ้างนิดหน่อยนะครับนะตามการใช้งานพี่นะครับด้านบนเบาะสามารถปรับแขวนได้นะครับแล้วก็มีไฟตรงนี้ให้นะครับ จุดเชื่อมต่อต่างๆนะฮะน็อตไม่มีขยับนะผมนะรางน้ำสวยๆนะกระบอกโช้คสวยๆนะฮะรางน้ำรูปไปไม่มีสากนะครับไฟเป็นของตัวสแตนเล่นะโคมไฟเดิมๆนะพี่นะครับแล้วก็กระบอกโช้คสวยๆนะครับ ด้านบนนะครับติดฟิล์มเรียบร้อยนะครับไล่ฝ้าไม่มีขาดดูกระจกหน่อยนะฮะกระจกหลังเป็นของตัวโตโยต้านะครับ นะฮะเดิมๆแท้ๆนะครับฝั่งนี้ฝั่งซ้ายนะครับน็อตไม่มีขยับนะครับรางน้ำสวยๆเม็ดอาร์คสวยๆ นะฮะโคมไฟสแตนเล่นะครับ แผงประตูด้านท้ายนะพี่นะนี่นะฮะมีสะกิดนิดหน่อยนะครับมีสะกิดนิดหน่อยนะครับผ่านการใช้งานมาบ้างนะครับแล้วก็ตัวลำโพงซับวูเฟอร์ของ JBL นะครับมีให้สวยๆนะฮะด้านบนนะฮะนี่ นะสภาพสวยๆเลยพี่โคมไฟเดิมนะครับสแตนเล่นะครับซีลกาวเดิมทั้งฝานะครับนะ น็อตไม่มีขยับสแตมสวยๆนะครับคันนี้เป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับเดี๋ยวผมปิดฝาท้ายกันเลยปุ๊บ ถ้าเสียงมันดังเดี๋ยวผม หยอด <laughs> ยากันเสียงดังให้นะครับนะฉีดโซแนกให้แล้วกันนะครับได้บริเวณนี้นะพี่นะแล้วก็ด้านล่างนะตรงนี้เป็นกล้องถอย นะครับนะสัญลักษณ์ตัว Fortuner นะฮะสัญลักษณ์ตัว TRD Sportivo Sigma 4 นะครับนะฮะสวยๆฝั่งนี้มีคิ้วโครเมียมนะครับนะคิ้วโครเมียม นะฮะสัญลักษณ์ตัว 2.8 นะครับฝั่งด้านซ้ายพี่ดูนะ เบาะสภาพพี่ดูโอ้โห แน่นๆ firm ๆนะครับเหมือนไม่มีคนนั่งอะนะครับได้คันนี้ไป 109,000 โลนะ เนี่ยสภาพโอ้โห 129,000นะพี่นะผมว่าคุ้มนะครับใครหาอยู่ให้ไวนะพี่นะครับราคานี้ผมว่าดูจากที่อื่นแล้ว ที่อื่นน่าจะขายล้านแสน up นะฮะแต่ที่นี่เนี่ยล้านหลักหมื่น นะครับล้านหลักหมื่นนะคุยละเอียดกันได้นะครับผม นี่นะฮะ ไฟฟ้านะครับแล้วก็ตัว scuff plate ขึ้นลงนะครับ พลาสติกยังไม่แกะเลย นะฮะสภาพสวยจริงๆนะครับแผงประตูด้านหน้านะครับลำโพง JBL นะฮะสีไม่มี drop นะครับแล้วก็นี่นะ stitching นะครับของตัวด้ายต่างๆนะครับยังอยู่ในสภาพเดิมๆนะครับเม็ดอาร์คยางกันเสียงแน่นๆนะครับซีลกาวเดิมทั้งฝาจุดเชื่อมต่อต่างๆนะครับเม็ดอาร์คเรียงกันสวยเลยนะครับสวยจริงพี่คันนี้นะครับดูหลังคาหน่อย หลังคาเป็น black top นะครับเต็มพื้นที่ทั้งหลังคานะครับผมเดิมๆจากโรงงานนะตัวนี้ถือเป็นตัวท็อปสุดนะของ สาย Fortuner แล้วนะครับกระจกหน้าเดิมนะฮะ นี่โตโยต้านะครับโอ้โหครบทุกส่วนจริงๆพี่คันนี้นะครับแทบจะไม่มีที่ตินะมีด้านหลังตรงนั้นมีรอยเกี่ยวกับการใช้งานบ้างนิดหน่อยนะครับอันนี้คือด้านหน้านะครับโอเคเดี๋ยวมาสตาร์ทเครื่องแล้วก็ดูในเรื่องของตัวไฟกันครับต่อกันในส่วนของห้องเครื่องนะครับตัวนี้ผมสตาร์ทเครื่องอยู่นะแล้วก็เปิดไฟด้วยนะครับ Daytime Running Light นะครบทุกเม็ดนะขึ้นทั้ง 5 เม็ดเลยพี่นะครับแล้วก็ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับนะฮะเปิดปิดอัตโนมัตินะครับแล้วก็ด้านล่างเป็นไฟสปอตไลท์นะครับไฟเลี้ยวไฟขอทางนะครับติดปกตินะครับไฟเลี้ยวกระจกมองข้างฝั่งนี้นะนี่นะติดปกตินะผมนะฮะเดี๋ยวไปดูฝั่งขวากัน ฝั่งขวานะครับนะฮะไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะครับติดนะครับแล้วก็ด้านหลังครับ ด้านหลังเป็นตัว LED นะครับนี่นะฮะ สวยมากพี่ถ้าเป็นกลางคืนนะจะสวยมากเลยนะครับไฟเบรกผมไม่ได้ให้ดูนะฮะแล้วก็ไฟถอยไม่ได้ให้ดูนะครับไฟเลี้ยวไฟเกาะทางติดนะสำหรับในส่วนของด้านหลังนะครับผมนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูในส่วนของห้องเครื่องนะครับตัวนี้เป็นรหัสเครื่อง 1GD นะ2.8 ลิตรนะครับผมนะฮะ177 แรงม้าถือว่าเอาอยู่นะสำหรับบอดี้นี้นะครับแล้วเป็นตัวขับ 4 ด้วยนะครับไปได้ทุกพื้นที่นะครับที่มีทางนะผมบอกเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง ทุรกันดารแค่ไหนนะคันนี้เอาคันนี้ไปผมว่าจบนะครับผมนะ ไปดูในส่วนของคานด้านหน้านะครับคานหน้าคันเดิมนะคันบนหม้อน้ำนะครับมีในส่วนของนี่นะการละลายของยางด้านบนนะครับนะติดอยู่ด้วยนะฮะคานบนคานแท้แน่นอนนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับ scuff plate พี่นะไม่มีหักไม่มีงอนะครับไม่ถูกตอกให้ตรงนะครับตัว scuff plate นะฮะตรงรุ่นนะครับนะเลขตัวปีผลิตนะครับจะต้องตรงกับในสำเนาเล่ม นะครับแล้วก็ฝั่งขวานะครับพี่ดูนะ โอ้โหสวยจริงพี่นะครับน็อตไม่มีขยับนะฮะฝานะฝาหน้านะครับลูบไปไม่มีสากนะฮะซีลกาวเดิมทั้งฝานะครับนะฮะรูกลมเม็ดอาร์คสวยๆสแตมสติกเกอร์ต่างๆนะครับนะฮะเม็ดอาร์คด้านหน้านะครับนะรูกลมฝั่งทางด้านซ้าย นะครับน็อตไม่มีขยับนะฮะอยู่ในสภาพเดิมเลยพี่นะฮะอันนี้คือเสียงเครื่องของตัว 2.8 ลิตรนะครับเอามาดูรายละเอียดของตัวอุปกรณ์กันบ้างนะฮะ เทอร์โบอยู่ด้านล่างนะครับ นะฮะแล้วก็ถ้อยเสียยิงไปด้านหลังนะฮะเกนฝาสูบไปเกนฝาวาล์วนะครับนะฮะไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มนะแห้งๆเลยพี่นะครับ นี่แล้วก็น้ำมันเบรกนะครับ ปั๊ม ABS กรองอากาศนะฮะถังพักน้ำนะครับน้ำอยู่ในระดับนะครับ ปั๊ม power น้ำมัน power นะครับท่อต่างๆนะพี่นะครับไม่มีแตกนะครับก้านวัดน้ำมันเครื่องนะครับแบตเตอรี่นะฮะแล้วก็กรองโซล่านะครับถือว่าอยู่ในสภาพพร้อมใช้งานทุกส่วนนะครับคันนี้เนี่ยลองดูครับผมคันนี้ผมว่าคุ้มค่าอยู่นะสำหรับตัว TRD นะขับ4ครับนะ1,029,000 เดี๋ยวไปสรุปกันครับครับสำหรับตัว Fortuner นะครับ TRD 2.8 Sigma 4 คันนี้นะฮะขับ4 ท็อปสุดสุดตารางแล้วนะครับปี 2019 นะออกห้างอยู่1,769,000 บาทนะครับไปโดนขายอยู่ที่ราคา 1,029,000 บาทนะฮะหายไปร่วม 700,000 เลยพี่นะครับ 700,000 กว่าด้วยซ้ำนะครับถ้า 700,000 เนี่ยค่างวดก็จะประมาณ 14,000นะครับค่างวดหายประมาณ 14,000 เลยพี่นะถือว่าโอเคเลยนะใครหาอยู่นะครับให้ไวเลยนะฮะอุปกรณ์ครบถ้วนทุกอย่างเลยนะครับสวยจริงๆนะครับไม่มีที่ติเลยนะฮะมีผ่านการใช้งานมาบ้างนะครับนิดๆหน่อยๆนะครับหลังคา black top สภาพเดิมๆกระจกเดิมโตต้าติดฟิล์มเรียบร้อยนะครับได้เป็นตัวขับ 4 ด้วยนะครับล้อแม็กเป็นตัวของเดิมเลยนะ TRD ใครซื้อคันนี้นะครับนะฮะ ผ่านทาง บอกว่าดูคลิปนี้มานะผมเปลี่ยนยางให้เลยนะครับเปลี่ยนยางให้ครบ4เส้นเลยนะครับเปลี่ยนยางเปอร์เซ็นต์ให้นะพี่นะครับให้เป็นยางเปอร์เซ็นต์นะครับผมนะอาจจะเป็นปี 22 23 นะครับนะเป็นยางเปอร์เซ็นต์นะครับสเปคเดียวสเปคนี้เลยนะแม็กสเปค 20 นิ้วนะครับนะใครหาอยู่ให้ไวพี่เบอร์ผมด้านล่าง 269 9898 นะครับนะออกได้ทั้งซื้อสดแล้วก็จัดไฟแนนซ์นะครับ กรณีการจัดไฟแนนซ์นะฮะข้าราชการรัฐวิสาหกิจนะพนักงานบริษัทนะมีเครดิตผ่อนบัตรผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนสินเชื่อเงินสดผ่อนมอเตอร์ไซค์เกิน 1 ปีขึ้นไปนะฮะรอผลอนุมัติได้ภายใน 2 ชั่วโมงนะครับมาเช้ารับรถช่วงเที่ยงช่วงบ่ายได้เลยนะครับต่างจังหวัดรับเงื่อนไขเดียวกันนะครับนะฮะถ้าถูกใจแล้วนะครับคุยรายละเอียดครบถ้วนหมดแล้วสนใจโอนจองได้เลยพี่ที่บัญชีที่ผมขึ้นให้นี้นะครับบัญชีของคุณวชิระณรงค์เพชรเจ้าของบริษัทเพชรยนต์นะครับไม่ใช่บัญชีมิจฉาชีพไม่ใช่บัญชีม้านะครับเจ้าของจะเช็คยอดโอนจองด้วยตัวเองด้วยนะครับสำหรับบริษัทเพชรยนต์นะครับเข้ามาดูรถได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะซอยเสไทย 68 แยก1นะครับมีนบุรีกรุงเทพนะครับโทรหาผมได้เลยนะครับแล้วก็นัดหมายเข้ามาได้นะครับนะฮะเชื่อถือได้พี่นะผมขายไม่รู้กี่คันแล้วนะสำหรับตัว Fortuner นะครับนะฮะคันนี้นะฮะตามหน้าโปรไฟล์นะครับเข้าไปดูได้เลยนะครับแล้วก็ฝากในช่องของTikTok ไว้ด้วยนะครับนะอีกช่องหนึ่งช่องทางหนึ่งนะฮะก็ใช้ชื่อว่าบีมเพชรยนต์นะครับบีมเพชรยนต์นะครับเข้าไปดูได้เลยนะครับตรงจะมีตัว TRD ที่ ปล่อย ส่งมอบให้กับลูกค้าด้วยนะผ่านทางรถสไลด์ด้วยนะครับคันนั้นเนี่ยจำได้ว่าส่งมอบให้กับคุณลูกค้าที่อยู่ หล่มสักหรือว่าเขาค้อเพชรบูรณ์นี่แหละนะครับนะที่นั่นเลยนะครับส่งสไลด์ไปเลยนะลูกค้าซื้อเงินสดนะครับนะฮะล้านกว่าบาทนะพี่นะครับไม่ได้มาดูรถด้วยนะครับส่งสไลด์ไปเลยพี่นะเชื่อมั่นแค่ไหนนะครับโอ้โหขอบคุณมากๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ไว้ประมาณนี้นะพี่นะแล้วก็มีอีกหลายคันนะครับที่เข้ามาผมมี Fortuner เข้ามา 2-3 คันนะครับเป็นสีขาวด้วยนะฮะแล้วก็รถรุ่นอื่นๆนะครับนะฮะสำหรับ Camry คันนี้นี่มีหลุดจองอยู่1คันนะทะเบียน 960 นะฮะคันนี้นะครับ 850,000 บาทนะท็อปสุดของตัว Camry เลยนะครับปี 19 ด้วยนะครับสวยจริงๆได้เป็นสีดำด้วยรถหน่วยงานปลดประจำการนะฮะคันนี้นะครับใครสนใจก็เดี๋ยวฝากช่อง Camry ไว้ด้วย Camry มือสองนะ search เข้าไปดูได้เลยสำหรับช่อง YouTube นะครับผมนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ไว้ประมาณนี้ครับผมสวัสดีครับ